ใจว่าอีนี่เมื่อไรมึงจะเลิกถ่ายกู <laughs> เอาไหนเอามาให้ดูนิดนึงอันนี้คือไก่
เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวนะคะ
ไก่ลวกเขาไม่ยอมนะไก่ลวก
ค่ะ ไก่ลวกเดี๋ยวก่อนค่ะ
อ่าแต่ไก่ปรุงรสแล้วนะคะ
มัน จ้าปรุง
เลือดก็ปรุงรสแล้วคือรู้อ่ะเลือดกระเดาเลยฮึ กระเดาก็ปรับเคลียร์นั่นเต็กโบด
บอดบ้านมือพอบอด
โบด
มัวแต่ก้ม
โบดไม่เกรงใจผู้กำกับมือลวกหมดเลย
ลวก มือสวยด้วย
มือสวยด้วยมือผู้กำกับ
เออ
เอ้ยอ่าเห็นไหม
นี่อ้าวอัน
มันเริ่มจะเนตแล้วอ่า
อันนี้ไก่ค่ะ
อันนี้ไก่นะคะ
ค่ะ
โอ้ยเมื่อไรขาจรจะมาดอกเนาะ
ขาจรมาเราก็ดีใจ
ขาจรนะคะเราก็จะดีใจถ้าขาจรจากไปมาเมื่อไหร่อีกก็ได้นะไม่เป็นไร
ขาจรจากไปคุณยายเหงาหงอย
เหงาหน่อย อ้าวลูกชิ้นล่ะไม่เห็นยายใส่ลวก
เออลูกชิ้นไม่มี
บอส
นู่น
บอสลูกชิ้นอยู่ไหนล่ะบอสนี่มาแล้ว
ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้
มาแล้วนี่มีไข่ลวกล่ะ
แยกมากิน อย่าว้าวนี่หนูบอกแล้วว่า มันเหมือนกับอะไรไม่รู้ยายจะกูดอีนั่นก็จะกูดผา
ฮะ ผาง
จริงอ่ะ
ก็นั่นแหละเขาเขาหนูถึงบอกว่าถ้ารู้ว่าเราเครียดเรื่องอะไรรีบมองข้ามมันเลย
ไม่รู้มันยังไง
เผามันให้ทิ้งเลยความเครียดนะแล้วเรามองข้ามไปซะตอนเช้าจะไปยุ่งกับยายไม่ได้เพราะว่ายายเขาต้องหันนู่นหันนี่เตรียมให้กับผู้จัดการ
ค่ะ
ตกลงพวกเราตำแหน่งอะไรกันแน่
ค่ะ
ฮะ เราเริ่มสับสนทางตำแหน่งแล้วนะอันนั้นเจ้าของร้านอันนี้บอส
ผู้กำกับน่ะ
อันนี้ผู้กำกับเออนี่ผู้กำกับ
ผู้กำกับไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ผู้กำกับก็รับได้แค่นี้
ไปล็อกเอง เด็กที่ล็อกพอ
ต้องแบ่งกันรับเราอย่ารับคนเดียวเราต้องแบ่งกันรับอืมนี่คือลูกชิ้นเขาใส่ลูกชิ้นนี่
จะลูกชิ้น
ลูกชิ้นก็ต้องให้น้ำซุปมันไปในลูกชิ้นนะไม่งั้น เจ้าของร้านเขาจะไม่ยอมไม่ได้เลยต้องเป๊ะของเขาต้องให้มันเข้า
ค่ะ ต้องให้มันเข้า เข้ากับน้ำซุป
เข้าไปในน้ำซุปน้ำซุปเข้าไปในลูกชิ้น
ค่ะ
คือไม่ว่าคุณจะกินอะไรในร้านก็คือทุกอย่างเป็นน้ำซุปหมด
ค่ะ
ไม่อนุญาตให้คุณเป็นลูกชิ้น ไม่อนุญาตให้คุณเป็นไก่ไม่อนุญาตให้คุณเป็นหมูไม่อนุญาตให้คุณเป็นตับอนุญาตให้แค่เป็นน้ำซุป
ค่ะ
นี่นะคะ
ใส่สามถุง
พอ พอใส่อย่างนี้เสร็จปุ๊บมันเดือดลอยขึ้นมาเขาถึงจะตักไปไว้ตรงโน้นอันนี้ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
Original Noodle Thailand
กิจวัตร
เอ่อ
ประจำวัน
อินซูลิน
ของบอส
กิจวัตรประจำวันของโบ๊ท
ค่ะ
นี่นะคะ
ก็ยังไม่ได้ใส่ใบเตยนะคะรอ
ทีนี้ต่อไปใบเตยนะคะต่อไปใบเตยเดี๋ยวรอโบ๊ทก่อนแป๊บหนึ่งโบ๊ทจะ
รอ
ไปตามล่าหาใบเตยก่อน อันนี้ก็คือวิธีการจะเอาใบเตยไปใส่
ค่ะ
โบ๊ท คือทำทุกตำแหน่งจะ
ค่ะ
เหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นใบเตย
นี่ ใบเตยต้องใส่ให้น้ำซุป
ใบเตยล้างสะอาดแล้วนะ
ค่ะสะอาดแล้ว
ต้องเชื่อใจโบ๊ทเพราะว่าโบ๊ทเขาเป็นคนสะอาดโบ๊ทต้องสะอาด
บอสต้องสะอาด ไปดูบ้านบอสสิ
ไปดูบ้านโบ๊ทก็ได้นะ
มีแต่ขยะ
ให้ดูยันหลังคาบ้าน
มีแต่ขยะ
ดูยันหลังครับอ่านี่อันนี้เขาก็จะใส่น้ำใส
นี่ อันนี้น้ำใส อันนี้น้ำตก
น้ำตก
ค่ะ
เอออันนี้น้ำตกอันนี้น้ำใสก็จะใส่จนมันแบบเข้าไปในนี้
ค่ะ จะ
แล้วก็มีใบหม่อนนะใบหม่อนนี่เจ้าของร้านใส่ไปแล้ว
มันจะ มัน จะมันจะกลิ่นหอม
จ้ะ
ไม่คาว
มันจะไม่คาวแล้วมันก็จะหอม
จะ ค่ะ
นะจ๊ะต่อไปบอสจะไปทำอะไรคะไปชิม
นะจ๊ะ เนี่ย บอสประชีแม่แม่ตุ้ยไม่มา
บอส แม่ปุ้ยไม่มาไม่ได้หอมผักชีอ่ะ
ฮะ เป็นมาที่เด็กถึงนู้นเลย
อันนี้คือผัดถั่วนะอาจจะอาจจะมีการชลวเพราะว่าช่วงขณะที่บอส
ขออภัยนะคะบอสชั่วทอดไหน
บอสกำลัง บอสจะไม่รีเซ็ตแต่บอสชลวก่อนอ้าวหายใจเข้าลึกๆอาจจะต้องพาบอสไปโรงพยาบาลเพราะชลวเมื่อกี้
ติมนะพี่เมย์ บอสจะตายไม่ได้ชิมแล้วบอสจะตายไม่ได้ชิมแล้วนะคะอืมเวอร์แจ๊
ไม่ได้แซ่บ
บอสไม่ตาย
แต่ จะตายก่อนเพราะบอสชลว
อะไรแล้ว
อร่อยแล้ว
บอสจะตาย
นี่อันนี้คือเจ้าของร้านเขาตักผัดถั่วแล้วเมื่อกี้มีลูกค้ามาแล้วแหละแต่ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปตกลงกันดูก่อนน่ากินมากที่บอสชิมก็คือผัดถั่วแล้วก็เดี๋ยวมันเย็นเขาก็จะใส่หมูกรอบลงไปอย่างนี้นะคะจะให้ดูกำลังช่วยตัวเองอยู่บอสช่วย
ตายช่วยบอสช่วยตัวเอง
บอสกำลังบอสบอสกำลังช่วยตัวเองอยู่เพราะว่าบอสชลัวอย่างหนัก
โอ้ยหนักมากเลยค่ะ
เพราะว่าผัดถั่วทำบอสชลัวบอสก็อยากเข้ากล้อง
น้ำตาก็ยังสู้เข้ากล้องนะคะขอโทษเข้ากล้องเข้ากล้อง
ใจหนึ่งบอสก็อยากเข้ากล้อง
แต่ว่าน้ำตาไหล
แต่ พอดีบอสเจอเข้าซ้อมเข้าไปน้ำตาไหลบอสต้องช่วยตัวเอง
โอ้ย
รีบรีบมาดื่มน้ำเพื่อช่วยชีวิตตัวเอง
โอ้โหฉลวกนะคะ
บอสคิดในใจว่าอีนี่เมื่อไรมึงจะเลิกถ่ายกู
นี่รู้ใจ
กูจะรีบไปทำงานเมื่อไรมึงจะเลิกถ่ายกูกูเกรงใจมึงอยู่นี่แหละมึงเลยถือกล้องถือกล้องจอกูขนาดนี้กูก็ไม่กล้าไปทำงาน
ยายหนูจะอยู่อย่างนี้นะหนูจะไม่ไปไหนหนูจะทำกลุ่มให้เขาเต็มที่เลยค่ะใครเคล
หนูชุบ ลูกค้า
เคลเคลเอ้ยเขาเขา
ไม่รอดูซิใส่อันนี้โดยไม่บอกเราเลยเจ้าของร้าน
ลาไปจะลา
อะไรไหม
ดาวดาวหาหมูที่นั่นน่ะ
อ๋อดาวได้ยินแต่เสียงหัวเราะไงเจียวไข่เจียวใส่ต้นหอมด้วยไข่เจียวใส่ต้นหอม
เชียง
ดูเอาเด้อเอาหมูสับใส่ต้นหอมด้วยนะคุณยายใส่ต้นหอมด้วย